ผมมีเรื่องจากเว็บบอร์ดมาฝาก
เอ้ย
เฮ้ย
นี่เกริ่นถึงตุ๊กตา
อ่า
อือฮึ
นี่เป็นตุ๊กตาหมีเหมือนกัน
หมีเหรอ
อืม
หมีเลย
ตัวใหญ่ไหม
ก็ ประมาณหนึ่ง
อือฮึ
อืม
อืมพูดเหมือนเป็น เป็นเรื่องกูนะไอ้สัตว์
<chuckles>
ก็ มีผู้หญิงคนหนึ่งเขา เขามีแฟน
อืม
อือฮึ
ตอนคบกันเนี่ย เขาก็ แฟนก็ซื้อตุ๊กตาตัวเนี้ยให้เป็นของขวัญ
อือฮึ
อืม
อืม ซึ่งก็รักกันดีเลย คือเขารักกันมานานมาก
อือฮึ
จนผู้ชายเนี่ยเสียชีวิต
อ๋อ
อืม
อา ก็คือเสียชีวิตไป ก็ผู้หญิงนั่นเสียใจมากเป็นปกติแหละ เพราะว่าเขารักกันมากไง อะไรเงี้ย แต่ก็ผ่านมาถึงจุดหนึ่งที่ ที่ผู้หญิงโอเคเขา move on ได้
อือฮึ
ก็เลยมีแฟนใหม่ อ่า พอมีแฟนใหม่เนี่ย ทุกอย่างก็ปกติดี
อือฮึ
เพราะแฟนใหม่ก็ดี แทบ เรียกได้ว่าแทบจะ ทำทุกอย่างได้เหมือนคนเก่ามาก
อืม
อือฮึ
ๆอืม ซึ่งโอเค แฟนใหม่เนี่ยก็รับรู้ว่า โอเค เขา คนเก่า แฟนเก่าของแฟนเขาเนี่ย
อืม
เสียชีวิตนะ
อือฮึ
เขาก็คุยกันก่อนคบเรียบร้อยแล้วว่า
อืม
โอเค ของบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องเก็บไว้ เพราะว่ามันเป็นของแทนใจ
อืม
อ่า เขาไม่ได้เลิกกันด้วยการไม่ดี อ่า
อือฮึ
แฟนใหม่เนี่ยก็โอเครับได้ โอเคทุกอย่างเลย เป็นคนที่ดีมาก
อืม
ๆ เพราะว่าก็ไม่ได้อะไรเพราะว่ามันก็เป็นการเลิกกันโดยที่ไม่
อืม
ไม่ได้อยากเลิก
อ่า
อืม
อา คราวเนี้ยก็ เขาก็อาศัยอยู่ด้วยกันแล้ว มาถึงจุดหนึ่งที่คบกันมานาน
อือฮึ
คราวเนี้ยมี
อือฮึ
นอน ๆ อยู่คืนหนึ่งเนี่ย ทุกเช้าเนี่ยเขาตื่นมาจะมีตุ๊กตาหมีของแฟนเก่า
อืม
มาคั่นกลางบนเตียง
อืม
เสมอ
อืม
อืม
อา ทั้ง ๆ ที่ตุ๊กตาหมีเนี่ยไม่ได้อยู่ในห้องนอนนะ
เหรอ
จะอยู่ตรงโซฟา ตรงห้องนั่งเล่นตลอด
อือ
เหี้ย
ซึ่ง ช่วงแรก ๆ เนี่ย เขาไม่ได้สนใจ
เออ
เขาก็คิดว่า อ๋อ แฟนก็คงแบบว่า
ไปเอามานอน
เอามานอนกอด
อ่า
แต่พอมันบ่อยขึ้นเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคแล้วว่า เขารู้สึกว่าตุ๊กตาหมีเนี่ยมันเป็นตัวแทนของแฟนเก่า
อืม
อืม
แล้วเอามานอนกอดทุก ทุกวัน อย่างเงี้ย
อ่า
คุณยังลืมเขาไม่ได้เหรอ?"
อืม
อืม อืม
เออ ผมก็อยู่ตรงนี้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆ
เขาก็รู้สึกในใจอย่างงี้นะ
อือ ๆ
จนวันหนึ่งเขาพูดออกมาว่า "ทำไมถึงจะต้องเอามานอนกอดทุกวัน"
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็คือตามที่เขาคิดอะ ทำไมถึงต้องเอามานอนกอด ผม ทำไม ผมก็อยู่ตรงนี้แล้ว เราก็คบกันมาสักพักหนึ่งแล้ว ทุกอย่างมันก็โอเคไม่ใช่เหรอ
อืม
แล้วทำไมถึงจะ ถึงนึกถึงคนเก่าตลอดเวลา ต้องเอามานอนกอดทุกวันเลยเหรอ
อืม อืม น้อยใจอะนะ
เออ เหมือนน้อยใจ
อืม
แฟนก็งง ผู้หญิงก็งงว่า "อะไร อ้าว ไม่ใช่คุณเหรอที่เอาตุ๊กตาหมีมานอนทุกคืน" ก็พูดกัน ก็แฟน ผู้ชายก็เริ่มจากน้อยใจกลายเป็นอารมณ์ไม่ดีแล้วว่า "อย่ามาล้อเล่นอย่างงี้อีกเหรอ?"
อืม
แบบก็มีปากเสียงกัน แล้วก็ทะเลาะกัน ต่างคนก็ต่างแบบ ก็กูไม่ได้เอามานอนอะ
เออ
ก็มึง มันก็ต้องเป็นมึงสิ
เออ
ผู้หญิงก็ ก็กูไม่ได้เอามา กูก็คิดว่ามึงเป็นคนเอามาทุกวัน อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อือฮึ
ก็มานั่งคุยกันว่า สรุปแล้วว่าใครอะเป็นคนเอามา ไม่มีใครยอมรับใช่ไหม
อืม
โอเค ผู้ชายก็บอก เดี๋ยวนั้น โอเค โอเค นั้น โอเค ไม่เอาเรื่องอะไร ผู้ชายก็แอบไปซื้อกล้องมา
อืม อือฮึ
ติด
อืม
ในห้องนอน
อืม
อืม
น่ากลัวเลยอ่ะ
ผู้หญิง อา ผู้หญิงก็ขึ้นมานอนปกติ ก็คือวันนั้นก็คือนอนปกติ
อืม
อา
ก็ยังมีงอน ๆ กันบ้างแหละ เพราะยังทะเลาะกันอยู่ เออ แล้วก็นอนหันหลังให้กัน เช้ามา ก็มีตุ๊กตาหมีอะ มานอน
อืม
อืม
แต่ปกติอะคือ จะนอนแบบเหมือนอารมณ์แบบแฟนกอดอยู่ ใช่ไหม ทุกเช้า
อืม
อา
แต่คราวเนี้ยตุ๊กตาหมีมันนอนจ้องหน้าเขาเว้ย
อืม
เขาก็ตื่นมาตกใจ
เออ
เขาก็หงุดหงิดจัดเลยแบบว่า ขนาดทะเลาะกันขนาดนี้แล้วยังเอาขึ้นมาบนเตียงอีกเหรอ
อา
เขาก็ไปเปิดดูกล้อง
อืม
ปรากฏว่าในกล้องอะ
อือฮึ
ตุ๊กตาหมีอะ
อืม
แม่งเดินมาเองเว้ย
เดินเลยเหรอ
เฮ้
เออ แล้วก่อนจะ แล้วก่อนจะเดินมา ข ขึ้นเตียง เดินมายืนจ้องหน้าเขาอยู่สักพักหนึ่งอะ
อืม
มายืนแบบยืนจ้องตรง เพราะเขาจะนอน สอง ฝั่งใช่ไหม
อือฮึ
มายืนฝั่งผู้ชายอะ เออ ไอ้สัส
โอ้ตัว โอ้โฮ ตกใจเลย สัส <chuckles>
มายืนจ้องอย่างเงี้ย
เออ
ฝั่งผู้ชายอะยืนคือแบบจ้องหน้าอยู่สักพักหนึ่งเลยอะ แล้วถึงขึ้นไปบนเตียง แล้วก็นอนหันมาจ้องหน้าผู้ชายอีกทีหนึ่ง
อืม
เออ ไอ้จ๊อด ไอ้เหี้ยน่ากลัวไอ้สัส
<laughs>
ก็กู กูเลยถามไงว่าตัวใหญ่ไหม
เออ
<chuckles>
ใหญ่
เออ ก็เลย ผู้ชายก็ตกใจ ก็เลยเอาคลิปเนี้ยให้ผู้หญิงดู
อะฮะ
อืม
เออ ผู้หญิงก็เลยสารภาพว่า จริง ๆ อะ มัน เรื่องมันเป็นอย่างงี้ ก็คือตอนแฟนเสียอะ
อืม
อืม
ปกติเขาต้องเอาเศษ เศษขี้เถ้าหรืออะไรที่เผาแล้วอะ
อ๋อ
อือฮึ
ไปลอยอังคารใช่ไหม
อือฮึ
เหี้ย
อืม
ตอนนั้นน่ะแฟนยังลืมไม่ได้ ใส่เป็นโกศกระปุกเล็ก ๆ ไว้อะ
อา
แล้วก็ใส่เข้าไปในตุ๊กตาหมี
อืม
ไอ้เหี้ย
อือฮึ
อืม
แล้วก็เย็บปิดไว้ แล้วพอถึงจุดหนึ่งที่ตัวเองเริ่ม
อืม
move on ได้ มีคนใหม่เข้ามา เขาก็ลืมเรื่องนี้
อ๋อ
แต่ที่ผ่านมาคือมันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เขานึกถึง
อืม อืม
เขาก็เลยลืมเรื่องนี้ไปเลยว่าที่เขาใส่ไว้ เพราะตุ๊กตา ตุ๊กตาหมีมันตัวใหญ่มากถูกไหม
อืม
อืม
แล้วพอใส่นี่เข้าไปมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน
อืม
มันยังนุ่มอยู่
เออ
เออ
อา นุ่นมันยังเยอะ
ใช่ เขาก็เลยลืมไป
อืม
อืม กลายเป็นว่า อาจจะเป็นวิญญาณของแฟนเก่าที่ไม่ไปไหน
อืม
อืม ก็เลยยังวนเวียนอยู่
อยู่ในตุ๊กตา
เออ ประมาณนี้
เหี้ยนะ
อา
น้องหมีชักกี้
เออ แล้วคืนนี้กูจะนอนได้ไหมเนี่ย
อืม <unintelligible>
<laughs> นอนกอดหมี
แล้วปกติเอาหัวหนุน หัวหนุนนอนตลอดด้วย
นี่มันตัวป่าเปล่าเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ อันนี้แฟนเก่าผมซื้อให้
อืม ครับ
แฟนเก่าด้วย
อุ๊ย
นั่นไง
แล้วถ้าคนใหม่ได้ยินทำไงอะ
<chuckles>
อุ๊ย ไม่มี
อืม
<chuckles>
<laughs>
อืม
น่ากลัวนะอันนี้
เออ ไอ้เหี้ย จังหวะแบบมายืนมองแล้วแบบตาแม่งดำ ๆ เหมือนเมื่อกี้อะ ไอ้เหี้ย น่ากลัวนะ
อืม ยืนมอง จนเราก็ไม่รู้ด้วยว่ากำหมัดหรือเปล่า
ก็
อาจ อาจ
<chuckles>
แบบมันจะแบบ
อาจจะซัดมาหรือเปล่า
เออ
แบบมือมันแบบไม่มีนิ้วมันก็แบบเงี้ย
เออ
นุ่มเลยนะ
เงี้ย
ก็มาแบบ
เออ
นุ่มเลยนะ
อืม
น้องมาน้องมาต่อยอึ๊ะ
<chuckles>
แต่ก็โอเค ก็ไม่ได้มาทำอะไร แต่แค่ว่าก็รู้สึกว่า มึงจะมีปัญหากับแฟนกู แฟน แฟนเก่ากูเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
<chuckles>
นึกกูนึกถึงหนังนี่เลยคืนหมีฆ่า
อ๋อ
คืนหมีฆ่า
สีฟู
เป็นหมีค่า น่ารักจัด
ไอ้ ห ไอ้หัวหมีนี่ยังอยู่ทุก อา ออฟฟิศกูเลยนะ
เหรอ
เออ วัวมาใส่ไลฟ์สดได้ไหม <chuckles> เออ
ใจเย็นนะ
เออ
สดทุกคืนพฤหัสสามทุ่มครึ่งที่ YouTube วงเล่า by Playstayhome กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเราจะมอบความร้อนให้คุณถึงที่นอน